A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the Well, I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love.
สวัสดีค่ะทุกคนแม่พึ่งมาแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ pjas J Channel กับแม่พึ่งนะคะ วันนี้แม่พึ่งจะให้ทุกคนดูสกุชชี่ตัวที่แม่รักมากเลยนะคะ ก็เป็นของ iBloom ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีตัวใหม่ที่ทุกคนคงรู้จักนะคะ มาดูกันเลยดีกว่า แต่นี่เป็นเฉพาะแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะที่เหลือแม่นำเอาไปไว้อีกบ้านหนึ่งแล้วค่ะ ก็นี่เลยนะคะ เปิดมาก็จะเจอเจ้าสกุชชี่ขนมปังปอนลิลาคุมะนะคะ เจ้าสกุชชี่ตัวนี้นะคะ ออกมาประมาณเดือนต้นเดือนเมษายนของปีนี้ค่ะ ซึ่งเขาทำเป็น limited นะคะ จะมีเฉพาะในร้านเกมเท่านั้นนะคะ ถ้าใครมาญี่ปุ่นถ้าเจอก็รีบคีบไปเลยนะคะ เพราะว่ามันหายากมากๆนะคะ ชั้นนี้แม่พึ่งก็จะมีทั้งหมดอยู่แปดชิ้นนะคะ นี่มันมีข้างหลังด้วย ก็จะมีทุกหน้าเลยนะคะ เป็นอันที่แม่โปรดปรานมากนะ ไปเล่นใช้ฝีมือตัวเองในการคีบนะคะ เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็จะเป็นเจ้าสกุชชี่ของ iBloom นะคะ ขออภัยกล้องเบลอหน่อยนะคะ สกุชชี่ของ iBloom นี้แม่มีเกือบทุกอันเลย ตอนนี้กำลังตามล่าอันเก่าๆด้วยนะคะ แต่อันนี้เป็นอันที่แม่คิดว่าแม่คงต้องเก็บไว้นะคะ เพราะว่าแม่รักมากเลยนะคะ iBloom ก็จะมีทั้งแพนกวิน มี I Love Orange Fresh นะคะ แล้วก็ปลาวาฬมิลลี่นะคะ สตรอเบอรี่ข้างในมีปังแผ่นมีพีชนะคะ เพราะว่าแม่กำลังจะย้ายบ้านแม่ก็ต้องเอามารวมไว้ตรงนี้ก่อนที่เหลือก็เก็บใส่กล่องไปแล้วค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเจ้าสกุชชี่ iBloom เหมือนกันค่ะ ก็ในนี้มีแต่ของ iBloom นะคะ ก็จะเป็น Blade Doll นะคะ แบบนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ชั้นนี้ก็มีประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก อันนะคะ ทับทับกันอยู่นะคะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ ดูสิ ทุกคนก็คงรู้จักกันหมดแล้วเนาะว่าเป็นตัวอะไรกันบ้าง English Bed นี่แม่ซื้อมาอันเดียวแต่ว่าสั่งเขามาเพิ่มนะคะ เขายังไม่มาส่งนะคะ เราเลื่อนมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นอันที่ต้องเอามาเก็บไว้นะคะ อันไหนที่เราเคยเล่นแล้วเราเคยแกะแล้วสียังไม่ครบ เราก็ต้องเอามาวางไว้ข้างล่างก่อน เพื่อจะหาสีมาให้ครบนะคะ ทุกชิ้นก็จะเป็นของใหม่หมดเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะนะคะ ก็มาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นปังปอนอีกค่ะ ซึ่งปังปอนจริงๆแม่ส่งไปไว้ในไทยเยอะเหมือนกันนะคะ เพื่อว่าจะเอาไปจัดกิจกรรมสำหรับคนที่มาติดตาม channel แม่นะคะ แล้วก็ไปขายซองสุ่ม แล้วก็เอาไปขายธรรมดาด้วยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ iBloom ทุกชิ้นเลย ใครที่เป็นสาวก iBloom เหมือนแม่บ้างคะ แล้วก็ข้างบนเลยนะคะ ที่เห็นเมื่อวานที่แม่เอามาแกะกล่องพัสดุนะคะ อันนี้เป็นอันที่แม่จะสะสมนะคะ ส่วนอันที่แม่จะเอามาให้ทุกคนนะคะ หรือเอามาเล่นกิจกรรม หรือว่าขายซองสุ่มนะคะ อยู่ข้างหลังนี้ค่ะ เดี๋ยวหันมาดูกันดีกว่านะคะ อยู่ข้างหลังนี้ค่ะ เรามาในกล่องน้ำนะคะ ซึ่งสั่งมาแล้วนะคะ ก็แจกจริงนะคะ channel แม่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ว้ายตื่นเต้นแทนคนที่จะได้จริงๆเลย เราก็แกะไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เรากลับมาดูด้านนี้กันดีกว่า <laughs> ก็ อันไหนที่ทุกคนคิดว่าในเมืองไทยหายากนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะคะ เผื่อว่าแม่จะเอาไปจัดกิจกรรมอีกนะคะ อันนี้นะคะ แม่คิดว่าคงเป็น รุ่น แม่ไม่รู้นะรุ่นใหม่ว่ารุ่นเก่านะคะ เดี๋ยวจะลองไปเช็คอีกทีนะคะ เพราะว่ามันหายากมากๆเลยค่ะ กว่าค่ะนะคะ ไม่ใช่ขวานะคะ <laughs> หายากมากๆเลยค่ะ กว่าจะซื้อมาได้นะคะ ต้องรอนานมาก แล้วที่สำคัญราคาที่ญี่ปุ่นนะคะ ต่ออันก็ไม่ใช่ถูกๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครอยากได้นะ ก็อย่าลืมรอดูคลิปแม่พึ่งเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าก็จะมีเรื่อยๆนะคะ มีแจกนะคะ ก็ยังไงถ้าใครชอบสกุชชี่ตัวไหนของแม่พึ่งนะคะ ในคลิปนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ ยังไงลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยากหรอกนะ just say it.